ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในวันพุธนะครับวันนี้กลางสัปดาห์ครับสี่กุมภาพันธ์แล้วนะครับไปดูตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อคืนนี้ดัชนีดาวโจนส์ปรับขึ้นแรงมากเลยนะครับโดยปิดตลาดนี่บวกไปถึง สามร้อยห้าจุดสามหก จุดครับ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า จุดครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปด จุด หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันหมดทุกดัชนีของสหรัฐเลยนะครับปัจจัยก็มาจากสองปัจจัยที่สำคัญครับก็คือเรื่องกรีซนะครับการเจรจากับเจ้าหนี้นะโดยเฉพาะทรอยก้านะซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับธนาคารกลางยุโรปและก็ ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับปรากฏว่าน่าจะบรรลุข้อตกลงในทางที่นักลงทุนเองรู้สึกว่าเป็นสัญญาณในทางบวกครับคือทางฝ่ายกรีซเองไม่ประสงค์ที่จะไป haircut หรือหั่นหนี้ลงนะครับแต่อยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของพันธบัตรนะครับมีการ roll over มีการต่อต่ออายุพันธบัตรออกไปนะครับซึ่งก็ดูจะเป็นเรื่องที่ happy ending นะน่าจะจบกันได้ด้วยดีระหว่างเจ้าหนี้กับกรีซนะครับซึ่งได้รัฐบาลใหม่ซึ่งไม่เห็นด้วยกับนโยบายรัดเข็มขัดแล้วก็แลกกับการให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็ส่งผลทำให้ดัชนีก็ขานรับกันไปส่วนประการที่สองก็เป็นจากราคาน้ำมันครับราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ก็ยังพุ่งขึ้นสูงแรงติดต่อกันเป็นวันที่สามนะครับก็หนุนทำให้หุ้นพลังงานก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ดึงดัชนีขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับทางฝั่งยุโรปนะครับเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็เรื่องของกรีซนะครับก็เป็นสองปัจจัยครับที่หนุนทำให้ตลาดยุโรป เมื่อคืนนี้ฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับบวกไป แปดสิบเก้าจุดสองห้า จุดครับ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะ ดัค เยอรมันบวก หกสิบสองจุดเก้าสี่ จุดครับ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี ซี สี่สิบ นะครับก็บวก ห้าสิบจุดสองสาม จุด หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเปิดสัปดาห์นี้ สองวันนะวันจันทร์วันอังคารนี่หุ้นของยุโรปและสหรัฐก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกันโดยทั่วหน้าเลยนะครับแล้วก็การปรับตัว ของตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับก็ส่งผลถึงเอเชียในเช้าวันนี้นะครับเรามาดูความเคลื่อนไหวของตลาดเอเชียที่เปิดทำการซื้อขายกันไปแล้วนะครับ ของญี่ปุ่นครับดัชนีนิเคอินะครับเมื่อช่วง เก้านาฬิกาก็บวก สามร้อยสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง จุดครับ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุดเมื่อดูเมื่อสักครู่นี้บวกต่อไปถึงตอนนี้บวกขึ้นไปถึง สามร้อยหกสิบเก้าจุดสามเจ็ด จุดแล้วด้วยนะครับหรือว่า สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ครับในขณะที่ห่างเซ็ง ก็บวกไป หนึ่งร้อยแปดสิบจุดเจ็ดสอง จุดหรือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ช่วง เก้านาฬิกาที่เราเอารายงานมาให้ดูนี่บวกไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสองเจ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์ก็บวกนะครับ สิบสองจุดสี่เก้า จุดครับ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอินโดนีเซียบวก สามสิบห้าจุดสองแปด จุด นะครับก็ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟิลิปปินส์วันนี้เมื่อช่วง เก้านาฬิกานี่บวกขึ้นไปแรงแล้วนะฮะ เก้าสิบจุดห้าสาม จุดครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ คงมีเพียงจีนครับที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับที่ปรับลดลงเล็กน้อยครับ สองจุดห้าสอง จุด ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อล่าสุดที่เข้าไปดูนี่ก็เริ่มกลับมาอยู่ในแดนบวกแล้วนะครับสำหรับ หุ้นของทางจีนนะครับก็หมายความว่าเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนบวกกันหมดนะครับก็เป็นปัจจัยหนุนมาจากราคาน้ำมันที่ขยับปรับขึ้นค่อนข้างแรงนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าดัชนีอยู่ในแดนบวกตลอดทั้งวันนะครับพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุด แล้วก็สำเร็จนะครับปิดตลาดนี่ปิดได้อยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับโดยปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสองจุดห้าสี่ จุดมูลค่าการซื้อขายก็คึกคักทีเดียวนะครับ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองสาม ล้านบาทนะครับ โดยเมื่อวานนี้ทั้งสถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็ต่างชาติซื้อสุทธินะครับเมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อสุทธิถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทในขณะที่รายย่อยเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ขายสุทธิเมื่อวานนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสามหก ล้านบาทนะครับแล้วก็หุ้นพลังงานครับก็เป็นตัวที่ฉุดให้ดัชนีเมื่อวานนี้ปิดขึ้นมาจนกระทั่งได้อยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับโดยปตท.เมื่อวานนี้บวกไปถึง สิบห้า บาทนะครับ พี ที ที อี พี หรือว่าปตท.สผ.นี่ก็บวก แปด บาทนะครับ ในขณะที่ แอสวาน บวก สาม บาทนะครับแจ๊สลบ สามสิบ สตางค์แล้วก็ทรูลบ สิบ สตางค์นะครับส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปฟังมุมมองจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลและก็ท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตอัปเดตตลาดอีกสักนิดนะครับวันนี้เนี่ยมีความสนุกอยากอัปเดตตลาดในเอเชียนะครับฮ่องกงขณะนี้เนี่ยอยู่สองสี่ห้า สองร้อยสี่สิบห้าจุดนะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยบวกไปสามแปดแปดแต่ที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆเนี่ยคือฟิลิปปินส์นะฮะตอนนี้บวกไปถึงหนึ่งร้อยสี่จุดนะครับตอนนี้ในเอเชียออสเตรเลียบวกไปหกสิบเจ็ดจุดนะครับแล้วก็เซี่ยงไฮ้นั้นบวกไปยี่สิบเอ็ดจุดตลาดในเอเชียบวกหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ดัชนี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ยจะเป็นเป้าหมายของการที่ไทยต้องขึ้นไปทำลายนะครับต้องไปกระทบกระเทือนอยู่ตรงนั้นนะฮะไปกระแทกกระทันไปยืนอยู่ให้ได้นะครับวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งสำคัญกลุ่มที่จะส่งผลต่อเนื่องคือกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับเพราะว่ามีเรื่องของงบของ Advance จะเข้าสู่ระบบตลาดนะครับเพราะนั้นกลยุทธ์ก็คือซื้อถือต่อนะครับต่อเลยนะครับยืนถือต่อไปเลยแล้วก็ไปขายกันไปปลายอาทิตย์ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เลยครับ
อืม
นะครับเพราะวันนี้ตลาดดูแข็งแรงมากครับแข็งแรงมากจริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ทางไทยพาณิชย์ตามหุ้น บี จี เอส นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชการมานำเรียนเสนอเพราะว่าแนวโน้มของผลการงานเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ปีนี้มีเป้าหมายจะเปิดโรงพยาบาลใหม่อีกสองโรงพยาบาลราคาเป้าหมายวางไว้ที่ยี่สิบสองบาทครับแนะนำให้ซื้อ พี อี ตอนนี้เท่ากับ พี อี กลุ่มอุตสาหกรรมโดยใกล้เคียงกันทั้งหมดก็คือประมาณสามสิบห้าเท่าแต่เนื่องจากมีการกลับเข้าการใช้บริการของ คนมีเพิ่มมากขึ้นนะครับจากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาแล้วก็จากภายในประเทศที่เดินก็ ที่ใช้บริการมากขึ้นครับ สิ่งที่น่า กลัวอย่างเดียวความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงอย่างเดียวก็คือเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตาม วางเป้าหมายยี่สิบสองบาทครับวันนี้ซื้อถือหุ้นนะครับใครมีหุ้นอย่าเพิ่งรีบขายวันนี้นะครับเสียดายครับไว้ขายวันศุกร์เอาแล้วกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่านี่ก็เป็นคำแนะนำจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าที่บอกว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นนั้นขยับขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
นะครับอย่างรวดเร็วนะครับไปดูราคาน้ำมันครับเมื่อคืนนี้ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับลดลงปรับเพิ่มขึ้นถึงสามเหรียญสี่สิบแปดเซนต์นะครับในขณะที่เบรนท์บวกขึ้นไปสามเหรียญสิบหกเซนต์ปัจจัยสำคัญมาจากสัญญาณว่ากำลังการผลิตของสหรัฐลดลงตามที่โอเปกกดดันแล้วนะครับก็คงจะบรรลุเป้าหมายของโอเปกแหละครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทเปิดมา สามสิบสองจุดห้าแปด นะครับมี bias แข็งค่านะครับในขณะที่เยนมีทิศทางอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับซึ่งตรงกันข้ามกับยูโรครับยูโรเช้าวันนี้เราเห็นยูโรที่แข็งค่าขึ้นมาเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับส่วนทองคำเมื่อคืนครับเมื่อสินทรัพย์เสี่ยงกลายเป็นตลาดที่คึกคักนะครับก็มีการเทขายทองคำลงมานะครับเมื่อคืนนี้ทองย่อลงมา สิบหกเหรียญหกสิบเซนต์ครับมาปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเหรียญสามสิบเซนต์แล้วก็ขณะนี้ก็ยืนอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเหรียญบวกลบหนึ่งเหรียญนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้สมาคมค้าทองคำเปลี่ยนแปลงราคาหกครั้งครับเบ็ดเสร็จแล้วบวกขึ้นไปหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนเช้าวันนี้มาดูราคานะครับเงินบาทที่แข็งค่าด้วยแล้วก็ทองที่ย่อลงมาเมื่อคืนนี้นะครับโค้ด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญห้าสิบแล้วเงินบาทสามสิบสองบาทหกสิบนะครับทำให้เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งแรกปรับลดลงสามร้อยบาทต่อบาททองคำนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ